สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ความพยายามในการหาที่ยืนของตัวเอง แม้จะล้มลุกคลุกคลาน แต่ตราบใดที่ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ท้ายที่สุด เราก็จะลุกขึ้นได้
ผมเชื่อในสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ผมไม่เคยที่จะคิดว่าตัวเองจะแพ้และต้องอยู่กับคำว่าแพ้ไปตลอดผมเป็นคนที่คิดอะไรใหญ่ๆไว้ก่อนเสมอในวันนั้นถ้าผมประสบความสำเร็จเลยแล้วการเจ็บมันอาจจะเจ็บจนแบบ ไม่มีทางกลับมาได้ก็เป็นได้แต่การที่ล้มจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้ว่า คนเรามันไม่ควรจะคิดอะไรที่มันใหญ่จนเกินไปโดยที่ไม่ได้มองว่าพื้นฐานของเรายังไม่ดีพอนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมได้ เมื่อตัดสินใจออกจากงานประจำมาทำงานเกษตรที่บ้านญาติๆมีที่กันก็ประมาณสักเกือบ100-200 ไร่ก็เลยไปปลูกข้าวโพดที่เดียวเลยโดยที่ไม่ได้ลองมาก่อนเลยว่าจะปลูกแค่ไร่หนึ่งสองไร่ก่อนไหมฮะแล้วผลของการไปทำใหญ่ๆก่อนเลยโดยที่ยังไม่ได้ดูว่าตัวเองทำไหวหรือเปล่า เลยทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จ ดาวเรืองก็เคยปลูกเยอะแยะประมาณสัก 20,000 ต้นเราทำได้แต่เราไม่รู้ว่าจะไปขายให้ใครสรุปก็คือขาดทุนย่อยยับสำหรับการลงทุนครั้งนั้น
คำว่าเริ่มต้นใหม่อาจไม่ใช่เรื่องยากโดยเฉพาะกับคนหนุ่ม แต่อย่างน้อยบทเรียนที่ผ่านมาก็สอนให้รู้จักคำว่า รอบคอบและระมัดระวัง
หลังจากตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เหลือก็คือ เรื่องของ ความรู้ที่ได้พอมีบ้างบวกกับเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองประมาณสัก 2,000 เมล็ด ระหว่างนั้นอีก2ซองที่ผมเอามาเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอามาให้แม่เขาปลูกดู ว่ามันจะพอได้ค่ากับข้าวหรือเปล่าแล้วเราสามารถปลูกได้ไหมเมล็ดพันธุ์นี้มันตรงกับพื้นที่ไหม
ก็กังวลอยู่ เรียนกันมาต้องสูงก็จะมาทำไร่ทำสวนทำไม คนที่เขามีความรู้เขาก็ต้องไปหางานทำเขาได้ไม่ต้องมาเหนื่อยมาตากแดดแล้วก็บอกงั้น แต่เขาก็เหมือนเดิม บอกว่าเขาอยากทำงานอิสระ
นอกจากการเริ่มต้นปลูกดาวเรืองใหม่อีกครั้งตามกำลังที่มี
ได้ไงเดี๋ยวโทรสอบถามรายละเอียดกันนะครับขอบคุณครับ
การเริ่มต้นครั้งใหม่
พี่ครับ
ธีรยุทธเริ่มที่การตลาด
ถ้าจะทำดาวเรืองส่งต้องทำไงบ้างครับเนี่ย ผมก็รู้ว่าแหล่งตลาดของเมืองไทยก็คือปากคลองตลาด
ขอบคุณมากนะครับ
ผมก็ไปฝากเบอร์ฝากอะไรไว้เพื่อที่จะขอทำดาวเรืองส่ง สวัสดีครับ เฮียอยู่ไหมครับ จนผ่านมา3 เดือนถึงมีเฮียเจ้าของร้านคนหนึ่งครับ
ต่อไปนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ที่รับซื้อผมอยู่ทุกวันเนี้ย เป็นคนติดต่อมาแล้วให้โอกาสผม
เมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องตลาดรับซื้อ ดาวเรืองก็มีโอกาสได้ลงดิน แต่ดาวเรืองจะรุ่งเรืองเหมือนชื่อหรือไม่ยังไม่มีใครรู้
ดาวเรืองนี่ปลูกโดยที่การเพาะเมล็ดต้นกล้าความรู้ในการเพาะไม่มีพอปลูกแล้วก็ ฟังตามเขามาเขาบอกว่าอย่างนู้นดีอย่างนั้นดีก็ดูแลตามที่เขาบอกโดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันผิดถูกอย่างไรทำให้การดูแลรักษาได้ไม่ดีต้นก็ไม่สวยไม่โต พอมีโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเพลี้ยไฟลายแดง ก็ดูแลรักษาไม่เป็นอีก
เงินทุนที่ลงไป ยังไม่ทันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่บททดสอบครั้งใหญ่ก็เข้ามาวัดขนาดของหัวใจของธีรยุทธอีกครั้ง
ดอกไม้กำลังจะสวยกำลังจะตัดดอกพอเชื้อราลงอย่างรอบที่3ที่ทำไปประมาณสัก 2-3 หมื่นต้นเนี่ย ก็ต้องโละทิ้งทั้งแปลงเพราะไม่สามารถตัดดอกไปส่งได้คือตอนนั้นก็มีผลกระทบหลายด้านนะครับเป็นหนี้เป็นสินที่บ้านไม่ยอมรับ บ้างอยากให้ไปเป็นข้าราชการญาติๆก็ ไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ผมทำ คือทุกคนบอกว่าเรียนจบอะไรปริญญาโทมาแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้อนาคตอยู่ที่ไหน แต่ผมยอมแพ้ไม่ได้เพราะผมก็รู้ว่าผมจะดูแลครอบครัวอย่างไร ปากท้องจะทำยังไงผมก็ต้องสู้ต่อไป
การทำดาวเรืองให้ปลอดเคมีไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะศัตรูตัวฉกาจคือเชื้อรา การค้นพบต้นทางของปัญหาเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ดาวเรืองปลอดโรคและปลอดภัย
ผมก็หาแนวทางศึกษาไปเรียนรู้มาแล้วก็มาหาวิธีการแก้ไขว่าจนได้ที่มาว่าทุกอย่างมันจะดีโครงสร้างพื้นฐานมันต้องดีก่อนเราต้องมีการบำรุงดูแลรักษาต้นตั้งแต่แรกเรื่องของสภาพดินการปรับสภาพดินการให้ปุ๋ยในดิน เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์คือจำจากขี้ไก่ครับสอบประมาณสัก 300-400 คืออย่างน้อยๆก็ถูกกว่ากันไปครึ่งหนึ่งละแล้วสิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือความแข็งแรงของต้นกล้าพอต้นกล้ามีความแข็งแรงการเข้ามาเบียดเบียนของศัตรูพืชของแมลงมันก็น้อยไปด้วย
ทุกรายละเอียดมีผลต่อคุณภาพของดาวเรือง ไม่เว้นแม้แต่ดินที่ใช้เพาะเมล็ด ดินร่วน ขี้วัว แกลบ และขุยมะพร้าวนำมาร่อนและคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำเล็กน้อย ก่อนนำไปตั้งไฟ เมื่อควันขึ้นบนผิวดิน ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้
คนที่เขารับซื้อดาวเรืองเขาก็บอกว่าต้องอบดินถ้าไม่อบดินนะ กล้าจะขึ้นไม่ดีจะเป็นเชื้อรา แล้วก็วัชพืชจะขึ้นทีนี้คือเราอบดินก็เหมือนคล้ายๆฆ่าเชื้อราแล้วก็ฆ่าวัชพืชที่เป็นเมล็ดค้างอยู่ เมื่อวานนี้คืนก็วันนึงได้ไป200กว่าบาท
ดินที่นึ่งแล้วควรใช้เพาะเมล็ดให้หมด ไม่ควรเก็บไว้ใช้อีกเพราะอาจจะมีเชื้อรา ต้องไม่ลืมว่าการงอกที่สมบูรณ์บ่งบอกถึงความแข็งแรงของลำต้น รวมถึงความคุ้มค่าของราคาเมล็ดพันธุ์ที่จ่ายไป
มือก็จับไม่ค่อยถนัด
ตั้งแต่เราเพาะมาที่มันงอกนะครับจาก100เมล็ดอาจจะงอกแค่ 40-50 ต้นแต่พอเรามานึ่งดินเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 80-90 หรือบางถาดเพาะเนี่ยก็เกือบ 95-100% เลยก็มีเมล็ด1ซอง 1,000 บาทเมื่อก่อนเพาะแล้วได้มูลค่าต้นแค่500 บาท แต่ตอนนี้1ซองเราเพาะแล้วมันเหลือตั้ง950ถึงเกือบพันเลย
กว่าจะเป็นดาวเรือง ดอกไม้พื้นๆที่ทุกคนรู้จัก ขั้นตอนการดูแลจะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย ดาวเรืองชอบแดด แต่ในขณะเดียวกันก็ขาดน้ำไม่ได้
ขาดน้ำไม่ได้แล้วถ้าขาดน้ำคือดอกมันจะเล็กไงถ้ารดน้ำทุกวันคือดอกมันจะใหญ่ยิ่งเปียกยิ่งดีคือว่าดอกมันจะอยู่ได้นาน
เทคนิคการดูแลเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะช่วยให้ต้นดาวเรืองให้ดอกจำนวนมาก
หลังจากลงดินไป 10-15 วันเนี่ยเราจะทำการเด็ดยอดเพื่อเป็นการกระตุ้นให้แตกขยายกิ่งก้านสาขาที่เพิ่มขึ้นมันมีผลดีต่อการออกดอก ดาวเรืองชอบดินร่วนปนทรายคือมีการระบายน้ำและอากาศที่ดีหน่อยคือเขาเป็นพืชที่มีรากค่อนข้างเยอะการกบโคนเนี่ยคือเพื่อเป็นการกบรากที่มันมีอยู่ตามลำต้นให้มันเป็นตัวเร่งในการดูดซึมอาหารเพื่อที่จะทำให้ต้นมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะฮะ
ดาวเรืองเป็นดอกไม้ที่มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดในจำนวนดอกไม้ทั้งหมด ถ้านับการซื้อขายทั่วประเทศก็คิดเป็นวันละหลายล้านดอกต่อวัน ดังนั้นทุกการจัดการจึงมีผลต่อการแข่งขัน รวมถึงกำไรขาดทุน
ดาวเรืองเนี่ยที่ตัดส่งตลาดนะครับมันก็จะใช้งานประมาณสัก48 ชั่วโมงหลังจากวันที่ตัดเพราะนั้นแล้วถ้าเป็นดาวเรืองที่ตัดที่พอดีก็คือใจกลางดอกซึ่งเราจะเห็นเป็นสีเขียวอ่อนจะมีขนาดประมาณนิ้วข้อมือหนึ่งของคนตัดนะครับก็จะทำให้มันบานพอดีถึงเมื่อถึงวันใช้งานส่วนดาวเรืองที่มันบานเกินไปพอถึงวันใช้งานเราส่งตลาดเนี่ยมันก็จะร่วงโรยไปซึ่งจะทำให้ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดครับ
ดาวเรืองที่เก็บจะถูกขนเข้าบ้านก่อนนำไปช่วยกันคัดดอกและแบ่งขนาดตามที่ตลาดกำหนด
คัดแยกไซส์ดอกจ้ะ แล้วก็แยกไอ้ตัวไหนที่ว่าดอกไม่ดีเป็นเชื้อราเราก็เอาทิ้ง แล้วคัดเป็นแยกเป็นขนาด จัมโบ้พิเศษจะอยู่ที่80%ถึงหรือ90 แล้วก็จัมโบ้ธรรมดาก็จะ70 ขนาดใหญ่จะอยู่ที่50 หรือไม่ก็60 กลางก็40 30 ถ้ามีก้านนี่จะต่างกันประมาณ20 ตังค์
ดาวเรืองจากไร่ของธีรยุทธ จะถูกลำเลียงขึ้นรถเพื่อนำไปส่งที่ปากคลองตลาดโดยเฉลี่ยสัปดาห์ละ2 ครั้ง และทุกครั้งของการนำดอกไม้ไปส่ง หมายถึงการขยับเข้าไปใกล้คำว่าความสำเร็จ
ถ้าผมมองไปข้างหน้าผมคิดว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราบ้างชีวิตผมทำการเกษตรครั้งแรกอย่างเป็นจริงเป็นจังก็เริ่มที่ดาวเรืองแล้วเริ่มแบบล้มไม่เป็นท่าแต่วันนี้ผมกลับมาแก้ไขได้แล้วก็คิดว่าจะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันกับดาวเรืองได้ ดาวเรืองประมาณนี้ มันอยู่ที่ตลาดนะครับราคาตลาดถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของดอกตอนนี้ประมาณสัก 30-40 ตังค์พอยิ่งมาถึงค่ำราคาก็จะลดลงกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าแม่ค้าเขาจะมาซื้อตั้งแต่หัวค่ำแล้วมีผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
<laughs>
ตั้มเขาจะเป็นคนที่เวลาเราแนะนำเขาไปเนี่ยไม่ว่าจะให้เขาปรับปรุงในเรื่องไหน คือเขาจะรับไปแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขเลยณตอนนี้นะก็คือจัดในเกรด A แล้วล่ะ
ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า ถนนที่โรยด้วยกลีบของดาวเรืองจะสวยงามแค่ไหน แต่อย่างน้อยวันนี้ธีรยุทธได้พาตัวเองและครอบครัว ลุกขึ้นยืนและเดินมาไกลจากความผิดพลาดครั้งที่แล้ว
ผมยังมีเรื่องราวในชีวิตหลาย ๆ อย่างที่ต้องจัดการให้มันเรียบร้อย ณ วันนี้เนี่ยผมแค่เพิ่งลุกขึ้นยืน แต่ผมก็คงจะต้องเดินต่อไปในเส้นทางนี้ของผมคือเส้นทางดาวเรืองของผมต่อไป
หวนคืนมาซบ แผ่นดิน
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา